เกียวพันล้านอย่าง ไทม์ ชายหนุ่มเจ้าระเบียบ เย็นชา ไม่เคยแสดงความรู้สึก และไม่เคยสนใจผู้หญิงคนไหน โดยเฉพาะเหล่าลูกคุณหนู ที่พยายามเข้าหาเขาด้วยหน้าตาและฐานะ แต่แล้ววันหนึ่ง เด็กฝึกงานสาวคนใหม่ ชื่อว่า น้ำขิง เดินเข้ามาในบริษัท เธอใส่เสื้อเชิ้ตธรรมดา กางเกงผ้าสีซีด ผมมัดลวก หาหะ และถือกล่องข้าวที่ห่อด้วยผ้าเช็ดหน้าเก่า หาหะ ทามเห็นเธอครั้งแรก ไม่ได้รู้สึกอะไร แต่แววตาของเธอ กลับสะดุดใจเขาอย่างประหลาด แววตานั้น ไม่มีความกลัว ไม่มีความทะเยอทะยาน มีเพียงความจริงใจ วันแรกที่เธอมาทำงาน ไม่มีใครสนใจเธอ ไม่มีใครอยากจับกลุ่มด้วย เพราะเธอไม่แต่งหน้า ไม่ใส่น้ำหอม และไม่มีแบรนด์เนมสักชิ้น แต่เมื่อเวลาผ่านไป เสียงหัวเราะจากโต๊ะเธอ กลับดังขึ้นเรื่อย หาหะ ทุกคนเริ่มรู้ว่า น้ำขิงมีไหวพริบ ทำงานเก่ง และไม่เคยพูดจาเหน็บแนมใคร วันหนึ่ง ไทม์เดินผ่านห้องพักพนักงาน เขาเห็นน้ำขิงแบ่งข้าวกล่องตัวเองให้พนักงานแม่บ้านที่ลืมเอาข้าวมา เธอยิ้ม พูดว่าพี่กินก่อนเลยค่ะขิงยังไม่หิว ไทม์ยืนมองเงียบ หาหะ รู้สึกอะไรบางอย่างข้างในขยับ หัวใจเขา สั่น เขาเริ่มเฝ้ามองเธอจากระยะไกล เธอยังเหมือนเดิม ไม่เสแสร้ง ไม่อวดเก่ง และยังช่วยคนอื่นเสมอ เมื่อเธอเดินสวนกับเขาในลิฟต์ เธอก้มหน้า ยิ้มสุภาพ พูดเบาๆว่า สวัสดีค่ะคุณไทม์ เขารู้สึกใจเต้น ทั้งที่เธอไม่ได้ทำอะไรเลย จนวันหนึ่ง เขาตัดสินใจ เรียกเธอมาคุยในห้องส่วนตัว คุณน้ำขิง ผมสังเกตคุณมาสักพักแล้ว เธอหน้าแดง พยายามตั้งสติ ข้าขิงทำอะไรผิดหรือเปล่าคะ ไม่ใช่แบบนั้น เขาตอบ คุณทำให้ผมรู้สึกบางอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน น้ำขิงนิ่ง เธอก้มหน้า เหมือนกำลังชั่งใจอะไรบางอย่าง แล้วเธอก็เงยหน้าขึ้น พูดด้วยเสียงเบา แต่ชัดเจน ขิงมีเรื่องหนึ่งต้องบอกค่ะ ทำใจเต้นแรง ลมหายใจเริ่มติดขัด ความจริงขิงไม่ได้เป็นแค่เด็กฝึกงานธรรมดา ขิงเป็นลูกสาวของอดีตพนักงานระดับสูงที่ถูกไล่ออกอย่างไม่เป็นธรรมเมื่อ5 ปีก่อน ไทม์เบิกตากว้าง ขิงเข้ามาที่นี่เพื่อพิสูจน์ว่า คนธรรมดา ที่ไม่มีเส้น ไม่มีชื่อเสียง สามารถทำให้ผู้บริหารระดับสูง มองเห็นคุณค่าที่แท้จริงได้หรือไม่ ไทม์นิ่งไปหลายวินาที ร่างกายชา เหมือนโดนน้ำเย็นราดทั้งตัว ห้องทั้งห้องเงียบสนิท เสียงเครื่องปรับอากาศเบาๆกลายเป็นเสียงเดียวในห้องนั้น เขาไม่รู้ว่าควรโกรธ หรือควรยอมรับ แต่ในแววตาเธอ ยังคงมีความจริงใจ เหมือนวันแรกที่เจอ เขาถอนหายใจ แล้วพูดว่า ขอบคุณที่กล้าพูดความจริง และขอบคุณที่ทำให้ผมได้รู้ว่า หัวใจ ยังมีค่ามากกว่าชื่อเสียงและหน้าตา น้ำขิงเงียบ เธอไม่ได้คาดคิดว่า เขาจะพูดเช่นนั้น แววตาเขา เต็มไปด้วยความจริงใจ ไม่ใช่ความโมโห ไม่ใช่ความผิดหวัง เธอเม้มปากแน่น พยายามกลั้นน้ำตา หัวใจเธอสั่นไหว คุณไทม์ขิงไม่ได้อยากล้างแค้น ขิงแค่อยากรู้ว่าคนธรรมดาอย่างขิงมีคุณค่าในโลกของคนชั้นสูงหรือไม่ ไทม์เดินเข้าไปใกล้ เขายื่นมือไปเช็ดน้ำตาที่มุมตาเธอ คุณมีค่าตั้งแต่วันแรกที่ผมเห็นแล้วน้ำขิง คุณเปลี่ยนผมเปลี่ยนโลกของผม เขาจับมือเธอไว้แน่น ถ้าคุณพร้อมผมอยากให้เราก้าวไปด้วยกัน ในฐานะคนที่เท่าเทียมกัน น้ำขิงเงยหน้าขึ้น แววตาเต็มไปด้วยความอุ่น หัวใจเธอพองโต เหมือนโลกทั้งใบสว่างขึ้น เธอยิ้ม ก่อนจะตอบด้วยเสียงมั่นคง ขิงพร้อมค่ะ หลังจากวันนั้น ข่าวในบริษัทเริ่มกระจาย แต่ไม่มีใครกล้าวิจารณ์ เพราะพนักงานทุกคน ต่างเคยได้รับน้ำใจจากน้ำขิง ในพิธีแต่งงานเล็ก หาหะ ริมทะเลอันดามัน ซีอีโอผู้เย็นชา และเด็กฝึกงานผู้จริงใจ ยืนจับมือกัน เสียงคลื่นซัดเบา หาหะ สายลมพัดปลายผมของเธอไหว เขากระซิบที่ข้างหู ผมอาจเป็นคนร่ำรวยที่สุดในห้องประชุม แต่คุณคือสมบัติล้ำค่าที่สุดในชีวิตผม พิธีแต่งงานจัดขึ้นอย่างเรียบง่าย ไม่มีแขกเหรื่อมากมาย ไม่มีเพชรนินจินดา แต่เต็มไปด้วยความจริงใจ ริมชายหาดส่วนตัว แสงแดดยามเย็นทาบลงบนผืนทราย ลมทะเลหอบกลิ่นเกลือจาง หาหะ คลื่นซัดเข้าหาฝั่งอย่างอ่อนโยน ราวกับรับรู้ถึงความอบอุ่นที่กำลังเกิดขึ้น น้ำขิงยืนอยู่ในชุดสีขาวธรรมดา แต่เธอสวยกว่าทุกวัน ไม่ใช่เพราะเครื่องสำอาง แต่เพราะรอยยิ้มของเธอที่เปล่งประกาย ไทม์สวมชุดสูทที่ไม่ใช่แบรนด์หรู แต่เขาดูสง่างาม เพราะดวงตาเขาจับจ้องผู้หญิงตรงหน้า ด้วยความรักอย่างแท้จริง ผมอาจเคยคิดว่าความสำเร็จคือยอดตัวเลขในบัญชี ไทม์พูดขึ้นกลางพิธี แต่วันนี้ผมรู้แล้วว่าความสุขคือการได้อยู่กับคนที่เข้าใจหัวใจผม น้ำขิงยิ้มทั้งน้ำตาไหล เธอไม่คิดเลยว่าวันหนึ่ง คนที่เคยเย็นชาและไม่สนใจใคร จะกล้าพูดถ้อยคำเหล่านี้ต่อหน้าแขกไม่กี่คน พนักงานบางคนที่เคยหัวเราะเยาะเธอ นั่งอยู่เงียบ หาหะ น้ำตาไหลด้วยความซาบซึ้ง พวกเขารู้แล้วว่า ความดีของเธอคือของจริง หลังพิธี หลังจากงานแต่งงาน ทั้งสองไม่ได้กลับไปใช้ชีวิตหรูหราในคฤหาสน์ แต่เลือกอยู่บ้านหลังเล็กในชานเมือง บ้านที่มีสวนเล็ก หาหะ มีแสงแดดอ่อนยามเช้า เสียงนกที่ขับกล่อมทุกวัน น้ำขิงยังคงตื่นแต่เช้า รดน้ำต้นไม้ ทำอาหารเช้าให้ไทม์ และกอดเขาก่อนออกไปทำงาน ไทม์เลิกใช้รถหรู ขับรถธรรมดาไปทำงาน ในบริษัทเดียวกันกับพนักงานคนอื่น เขานั่งกินข้าวกลางวันกับทีมบัญชี คุยเล่นกับพนักงานใหม่ ไม่มีใครรู้ว่าเขาคือเจ้าของบริษัท เขาไม่อยากถูกมองด้วยอำนาจ แต่อยากถูกเข้าใจจากหัวใจ ทุกคนเริ่มรู้ว่า เซียวคนใหม่คนนี้ ต่างจากเดิมโดยสิ้นเชิง ไม่มีใครกล้าพูดถึงข่าวลือ ที่ว่าเขาหลงรักเด็กฝึกงาน เพราะความจริงมันงดงามกว่าข่าวลือเหล่านั้นมาก และในเย็นวันหนึ่ง น้ำขิงเดินถือเอกสารกลับมาที่ห้องทำงานของเขา ก่อนจะพูดเบา หาหะ วันนี้มีน้องฝึกงานใหม่เข้ามาอีกคนแค่ชื่อพลอย ไทม์ยิ้ม มองไปที่หญิงสาวคนหนึ่งที่กำลังก้มหน้าเก็บแฟ้มอยู่หน้าห้อง เธอดูคล้ายคุณในตอนเริ่มงานเลยนะ น้ำขิงหัวเราะเบา หาหะ หวังว่าเธอจะเจอเจ้านายใจดีเหมือนขิงนะคะ ไทม์เดินเข้ามาใกล้ จับมือเธอไว้แน่น ไม่มีใครโชคดีเท่าผมอีกแล้วที่ได้เจอคุณ กล้องถ่ายจากมุมสูง แสงแดดสุดท้ายของวัน ทาบเงาทั้งสองไว้เคียงกัน เรื่องราวของความรักที่เริ่มจากความแตกต่าง จบลงด้วยการเข้าใจ และเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยหัวใจดวงเดียวกัน จบบริบูรณ์ ฝนโปรยเบาๆในเช้าวันใหม่ ไทม์ยืนอยู่หน้าร้านกาแฟเล็ก หาหะ ร้านที่เธอเปิดด้วยน้ำพักน้ำแรงตัวเอง หญิงสาวคนเดิม ที่เคยเป็นเพียงเด็กฝึกงานเงียบ หาหะ ในบริษัทของเขา วันนี้เธอสวมผ้ากันเปื้อน รอยยิ้มเธอยังอบอุ่นเหมือนเดิม แม้หัวใจของเขาจะเต็มไปด้วยความรู้สึกที่ซับซ้อน เขาก้าวเข้าไป เสียงกระดิ่งหน้าร้านดังแผ่วเบา เธอเงยหน้าขึ้นมอง สายตาพบกันอีกครั้ง น้ำขิงยิ้มออกมา เหมือนเธอรู้ว่าเขาจะกลับมา เพราะความรักที่แท้จริง ไม่เคยหายไปจากหัวใจใคร ไทม์เดินเข้าไปช้า หาหะ ยื่นซองสีขาวให้เธอ เป็นข้อเสนอใหม่ไม่ใช่เรื่องงาน แต่เป็นสัญญาใจ เธออ่านมันน้ำตาคลอ ในซองนั้นไม่มีเงินไม่มีตำแหน่ง มีแค่คำว่าแต่งงานกับฉันนะ เธอส่ายหน้าเบาๆแล้วหัวเราะ ก่อนจะพยักหน้าช้า หาหะ และบอกว่า ขอเป็นเด็กฝึกงานในหัวใจคุณตลอดไปก็พอ แสงแดดสาดผ่านเมฆ เปล่งประกายลงบนแก้วกาแฟ บนรอยยิ้มของคนสองคน ที่ไม่มีอีกแล้วคำว่าฐานะ มีเพียงหัวใจที่มองเห็นกันและกัน โดยไม่ต้องเสแสร้ง ทั้งคู่เดินจับมือกันกลับบ้าน ระหว่างทางไทม์หยุดเดิน เขาหันมาถามด้วยเสียงอ่อนโยน น้ำขิงคุณเคยกลัวผมไหม เธอมองเขาแล้วส่ายหน้าเบา หาหะ ไม่แค่ขิงแค่กลัวว่าคุณจะไม่เปิดใจรับคนธรรมดาอย่างขิง ไทม์หัวเราะน้อย หาหะ แล้วตอนนี้ล่ะ ตอนนี้ขิงเชื่อว่าไม่มีใครธรรมดาถ้าเขามีหัวใจที่งดงาม ไทม์ดึงเธอมากอดแน่น เขาหลับตาสูดลมหายใจลึก รู้สึกถึงกลิ่นหอมจากเส้นผมเธอ ไออุ่นของเธอ คือบ้านของเขา และนั่นคือจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่ ชีวิตที่ไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยเงิน แต่ด้วยหัวใจสองดวง ที่พร้อมจะฝ่าฟันไปด้วยกัน